ฮัลโหล หวังอี้ป๋อ ทำไมไม่มางาน VOGUE ครับ เขาตอบแบบนิ่งๆ ว่า
เข้ามาใกล้ๆ นี่สิ แล้วผมจะบอกคุณ แหม ใกล้จนอยากจะจุ๊บแก้มนุ่มๆ 1ทีจริงๆ เลย <laughs> ว่า อุ๊ย เดี๋ยวแมวตบ คือผมขอลาพักร้อนครับ นี่ไงครับ นั่งอยู่ข้างๆ อ๋อ ที่แท้ก็ลาพักร้อนเลี้ยงแมวนี่เอง พี่แมวคงจะเป็นห่วง ก็เลยไม่ให้ไปงานนี้ เป็นห่วงหรือหวงนะ
อี้ป๋อเด็กดีเชื่อฟัง ไม่ไปก็ไม่ไปครับ พวกคนรอดี๊ด๊าในงานคงกินแห้ว อุ๊ย เจ้าชายจระเข้เขียวมาแล้ว น่ารักมาก ละมุนกว่านี้มีอีกไหม หวังอี้ป๋อของเรา แบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลกตัวจริงเสียงจริงเลย นักขายตัวยง ช่วงนี้ปล่อยโฆษณามารัวๆ แบบไม่ให้แฟนๆ ได้พักหายใจเลยจริงๆ แต่ละชิ้นคือตระการตา จนไม่รู้จะโฟกัสที่ผลิตภัณฑ์ดี หรือจะจ้องพรีเซนเตอร์หล่อๆ ก่อนดี เพราะแต่ละลุคนี่คูลทะลุจอ ขนาดชาละวันยังต้องถอยหลังเข้าคลองไปหาตะเภาแก้ว ถอยให้กับพี่ป๋อ พอเห็นโฆษณาเซตนี้มาโดยเฉพาะแคมเปญล่าสุดกับเจ้าชายลาครอส
ของเราอยู่ในโหมดฤดูใบไม้ร่วงที่สมบูรณ์ เพลิดเพลินกับช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลายที่หาได้ยาก
ทั้งความเท่และความอบอุ่นในลุคเดียวกัน แต่ละช็อตในแคมเปญนี้คือละมุนขั้นสุด เสื้อสเวตเตอร์นุ่มๆ โทนเทาอบอุ่น และโทนเขียวเหนี่ยวใจ แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างเบาๆ แล้วคนตรงหน้าฟีลนั่งทำงานเงียบๆ ยามเช้า จิบกาแฟอุ่นๆ พร้อมกับครัวซองนุ่มๆ หอมกรุ่น กับบรรยากาศที่เย็นสบาย ภาพมันอบอุ่นละลายใจสุดๆ แต่ก็อดแซวไม่ได้นะ ถ่ายโฆษณาแฟชั่นหรูๆ หรือถ่ายโฆษณาครัวซองนะ อารมณ์ประมาณว่า วิธีเกลี้ยกล่อมให้น้องป๋อยอมถ่ายโฆษณาอย่างว่าง่าย ไม่ต้องใช้สคริปต์ ไม่ต้องใช้ทีมใหญ่ แค่เอาครัวซองไปวางตรงหน้าสองสามชิ้นเท่านั้นพอ ป๋อน้อยก็เหมือนเด็กดีของแบรนด์ โอ้ย จะคูลก็ได้ จะขี้เล่นก็น่ารักไปอีกแบบ แต่ที่ทำเอาแฟนพังใจสุดก็คือ อารมณ์เหมือนเด็กดีที่ยอมถ่ายโฆษณาอย่างว่าง่าย เพราะมีของโปรดอยู่ตรงหน้า ดูท่าทางตอนนั่งแกะครัวซองอย่างตั้งใจสิ เหมือนกำลังนึกถึงใครคนหนึ่งอยู่ หรือเป็นข้อความเงียบๆ ที่ส่งถึงใครบางคนที่รู้กันดี ในด้อมจะเข้าใจทันที ครัวซองคือขนมโปรดของพี่เซียวลูกแมวตัวน้อยของหวังอี้ป๋อ เซียวจ้านเคยถูกถามในการสัมภาษณ์ว่า ถ้าคุณมีโอกาสเปิดร้านขนมจริงๆ จะเลือกอะไรเป็นซิกเนเจอร์ของร้าน เจ้าตัวอมยิ้มและตอบว่า ครัวซองครับ และเป็นขนมโปรดที่พูดถึงอยู่บ่อยๆ ฤดูใบไม้ผลินี้ไม่ใช่แค่เรื่องของแฟชั่น แต่มันคือฤดูแห่งครัวซอง และความละมุนใจของเจ้าชายจระเข้เขียว ดูอบอุ่นเป็นพิเศษ ไม่ใช่เพราะเสื้อไหมพรมของลาครอส แต่เพราะอบไอของความคิดถึงจากบอสเล็กถึงบอสใหญ่ต่างหาก เจ้าชายจระเข้กับครัวซองของเขา จากร้านโบซานเบเกอรี่ ฉากเรียบๆ แต่ความหมายไม่เคยเรียบเลยจริงๆ